โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้บาบามีเป้าหมาย ขอให้ลูกเป็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ และอยู่อย่างมั่นคง ในรูปของมันตรามารมนบาป และมเดจิบาปของลูก ความรู้ทั้งหมดที่ทำให้เราเข้าใจการเดินทางของดวงวิญญาณ รวมอยู่ในสองคำ ลูกและพ่อ ทำให้เราตระหนักว่าสภาวะดั้งเดิมของเทพในอนาคต กำลังถูกปลุกขึ้นมาในปัจจุบัน ขณะกระทำกรรมในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพ่อ เพราะสภาวะของเทพในอนาคต คือสภาวะเดียวกับพระเจ้าที่เราต้องกลายเป็นณปัจจุบัน บาบาเพียงผู้เดียวที่ใช้วิธีนี้ ที่ดึงเราไปอยู่เหนืออิทธิพลของซันสกาเก่า เพื่อสร้างซันสกาใหม่ตามสีมัด จึงปลุกเรียกซันสกาเทพดั้งเดิมได้ ทุกการกระทำในสำนึกที่บริสุทธิ์นี้จึงยิ่งใหญ่ เพราะเราจะกลายเป็นเครื่องมือที่ไม่มีขีดจำกัด สร้างกรรมที่บริสุทธิ์ เปลี่ยนตนเอง ผู้อื่น และสร้างโลกแห่งความสุข ด้วยความสุขที่เป็นคุณสมบัติดั้งเดิมของดวงวิญญาณ เครื่องมือสร้างโลกใหม่ด้วยความสุข จำเป็นต้องมีความรู้ เมื่อความรู้ ฉัน พ่อ ละคร รวมอยู่ในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกัน จึงทำให้ทบทวน พิจารณา สิ่งที่ท่านสอน และเห็นสิ่งที่สะท้อน ผ่านสถานการณ์ ผ่านความรู้สึกของเรา จึงรู้ว่ามีด้านมืดใดที่กักขังเราไว้ ยิ่งเราก้าวไปข้างหน้า ก็จะเห็นประเด็นใหม่ๆที่ลึกล้ำของความรู้ มีมุมมองที่กว้างไกล มีความใหม่ สดชื่นแจ่มใส มั่นใจ พอใจ และเป็นสุข อบาเลือกที่จะสอนเราจากดวงวิญญาณของทั้งโลก เพื่อให้รู้วิธีการที่มหัศจรรย์ของท่าน นำเราไปสู่สภาพที่ละเอียดอ่อน เทวดานางฟ้า ภายในหนึ่งวินาที ไปเหนือความคิด อยู่กับความรู้สึกในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ และใช้ความคิดเพื่อศึกษาเรียนรู้ กระทำกรรม จึงปลุกเรียกสภาวะเทพที่บริสุทธิ์ ปลดเปลื้องความเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสของเราได้ ภารกิจของบาบาคือการให้ดวงตาที่สามของความรู้ แสงของปัญญาที่บริสุทธิ์นำลูกออกมาจากความมืดของความไม่รู้ และหล่อเลี้ยงจนถึงจุดหมายปลายทาง บนเส้นทางของการไต่ขึ้น มีแรงต้านมากมายของโลกเก่า สันสกาเก่า เราจะก้าวหน้าไปได้ เพียงเมื่ออยู่ในการปกป้องของผู้เป็นนาย มิตรร่วมทางเดียวนี้เท่านั้น และด้วยพลังของแสงแห่งปัญญาและความบริสุทธิ์ จึงค่อยๆลอกเปลือกที่ห่อหุ้มออกไปทีละชั้น ทีละชั้น และนั่นก็คือความสุขที่เพิ่มขึ้นมา ชีวิตของผู้ที่รู้คิด รู้วิธีใช้ความคิดในความนิ่ง เพื่อคิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ ขณะที่รับผิดชอบตามบทบาทในโลกเก่า เราก็ใส่ใจอยู่ในโลกของพระเจ้า ก้าวไปพร้อมกับละครด้วยความเข้าใจ รู้คุณค่าของทุกสิ่ง จึงอดกั้น อยู่เหนือสถานการณ์ในสภาวะที่ละเอียดอ่อนของเทวดานางฟ้า จึงมีการกระทำด้วยความรัก และเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คนด้วยความอ่อนหวาน และความถ่อมตน เช่นเหล่าเทพ ด้วยสำนึกรู้ว่าฉันคือลูกของบาบา ถูกเลือกมาด้วยความไว้วางใจ เพื่องานรับใช้ที่บริสุทธิ์ จึงรับรู้รู้สึกกับทุกสิ่งในทุกขณะ พิจารณาทบทวนความรู้ เพื่อตรวจสอบความรู้สึก ความคิดและพฤติกรรม ที่สะท้อนจากทุกฉากของละคร เพื่อสอนและแก้ไขตนเอง จึงทำให้เราไม่ติดกับอยู่กับสันสกาเก่า ก้าวไปอย่างสดชื่นแจ่มใส และนี่คืองานรับใช้ของโลกใหม่ ที่สร้างด้วยการสร้างชีวิตของเรา แต่ละขณะในปัจจุบัน โอม ชานติ